กลับมาช่วงนี้ครับอยู่กับเราสองคนเช่นเคยนะครับกับช่วงมือทำรวยครับรวยด้วย2มือขยันอดทนไม่มีวันอดตายรวมทั้งหลากหลายเรื่องราวทั่วไทยด้วยครับเหมือนที่คุณกนกนวลเกริ่นไปช่วงที่แล้วบอกว่าจะพาไปดูอาชีพที่สร้างรายได้ดีหน้าร้อนโดยเฉพาะปลูกองุ่น
ค่ะ ถูกต้อง
ราคาดีนะครับช่วงนี้
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อองุ่นตามท้องตลาดเนี่ย เริ่มราคาก็ 100 บาทบ้าง 200 บาทก็มีถ้าไปห้างสรรพสินค้าแพงขึ้นไปอีก
ครับ ครับ
หลัก 500 หลักพันก็เคยเจอเหมือนกัน
ครับที่จังหวัดมหาสารคามครับเกษตรกรคนนี้ประสบความสำเร็จที่ว่างที่เคยปลูกมันสำปะหลังตอนนี้เปลี่ยนเป็นไร่องุ่นครับสร้างรายได้ดีนับหน้าร้อนครับติดตามกับมือทำรวยครับ
ค่ะ
นี่เป็นส่วนหนึ่งขององุ่นหลากหลายสายพันธุ์ครับอย่างเช่นพันธุ์บิวตี้ไข่ปลาป๊อปดำแบล็กโอปอลและไวท์มะละกาเป็นผลผลิตที่เจริญเติบโตและกำลังสร้างรายได้อย่างงามให้คุณทวีกิ่งพรหมพุเกษตรกรชาวอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ ก่อนหน้านี้สวนองุ่นแห่งนี้เคยเป็นไร่มันสำปะหลังมาก่อนนะครับแต่ประสบปัญหาราคามันสำปะหลังตกต่ำ ต่อมาเจ้าของไร่จึงตัดสินใจหันมาปลูกองุ่น4สายพันธุ์ดูแลรักษาเหมือนพืชไร่พืชสวนทั่วไปให้น้ำให้ปุ๋ยตามปกติจนประสบความสำเร็จครับ
เห็ดมันสำปะหลังครับเห็ดมันสำปะหลังรายได้มันก็บ่คงที่ราคาบ่คงที่ครับบางที่ก็2 บาท พอเขาถอน มันก็มาอยู่สักบาท80 บาท90อย่างสิ่งแล้วก็แรงงานเขามันก็หายากอีก ก็เลย ท้อว่าจะเฮ็ดหยังดี พอดีลูกชายก็มาแนะนำว่าลองเปลี่ยนอาชีพเบิงมาปลูกหมากองุ่นเบิง พอลูกชายว่าให้ฟังกะ เนื้อที่มันหน่อยแล้วก็ดูแลง่าย ก็เลยว่าคุยกับลูกว่า ภูมิอากาศบ้านเฮามันบ่คือเขามันบ่หนาว ลูกก็บอกว่าเอาลองเบิงก็เลยว่าลองเบิงก็เลยสั่งมา ปลูกพอปลูกไปแล้วมันก็ขึ้นดีขึ้นงามการดูแลนี่ก็ ยากอยู่ เฮายากในการที่ว่าดูแลแมลง แต่การให้น้ำให้ปุ๋ยมันก็ธรรมดาคือพืชให้พืชสวนเฮาการปลูกองุ่นนี่เห็นผลผลิตมันออกมาแล้วดีกว่าปลูกมัน เพราะอะไรเพราะเฮาบ่ได้ใช้แรงงานหลายคน 2-3 คนนี่เขาก็ได้แล้ว คือการดูแลภาคพื้นดินซื่อๆ เขาปลูกองุ่น อากาศร้อนบ่มีฝนบ่มีฝนที่ว่าเฮ็ดให้องุ่นเสียหายบ่มีครับ แต่เฮ็ดให้องุ่นเสียหาย1หมอก2ฝน มันสิลามันสิขึ้นถ้าหากฝนตกแล้วลามันสิขึ้น และลูกผลมันก็สิแตก อุปสรรคคือฝนกับหมอก กับน้ำค้างเขานี่
ผลองุ่นที่สมบูรณ์คุณภาพดีทำให้มีลูกค้านิยมไปซื้อสดๆจากต้น และกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเล็กๆให้ลูกค้าได้ถ่ายรูปอวดความสวยงามขององุ่นพวงโตๆครับ องุ่นที่กำลังให้ผลผลิตในชุดนี้จะหมดประมาณปลายเดือนพฤษภาคมและรอบต่อไปจะให้ผลผลิตในเดือนพฤศจิกายนครับ
ช่วงนี้ก็ลูกค้าก็กำลังหู้จักกันไอ้สิเมตเดือน พฤษภาครับ ประมาณกลางๆพฤษภาคงหมดครับเปิดขายอีกก็นับไปอีก4 เดือนเฮาตัดตัวนี้แล้วเฮากะบำรุงต้น บำรุงต้นบำรุงใบให้มันสมบูรณ์ พอสมบูรณ์กิ่งมันเข่าสีได้มันเป็นสีน้ำตาลแล้วเฮาก็ตัดแต่งกิ่งเอาใบออกให้หมด บ่ให้มีหยังให้มีแต่กิ่ง พอมันออกยอดแล้วก็ออกดอกมาอีก100 วันเฮาก็ได้ขาย ลูกค้าเขามาให้เลือกตัดเอง มักช่อใด เอาตัวใดเอาตัวใดชิมได้ กินได้ก่อน จังคอยเลือกครับ
หน้าร้อนนี้คุณผู้ชมท่านใดอยากชิมองุ่นสดๆใหม่ๆจากต้นแวะไปชิมไปอุดหนุนกันได้นะครับที่สวนองุ่นแคนริมโขงอยู่ที่บ้านหนองข่าตำบลประชาพัฒนาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ คุณกนกนวลสังเกตไหมครับเราดูในมอนิเตอร์เนี่ยตอนอยู่บนต้นมันเนี่ยลูกมันพวงเล็ก
ค่ะ ใช
พอตัดล่งมาใส่ถาดใส่ถังโอ้โหเบ้อเร่อเลยครับพวงใหญ่ใหญ่มาก
ค่ะ พวงเบ้อเร่อเลยตอนนี้นึกถึงรสชาติแล้วถ้าเกิดว่าไปแช่ตู้เย็นเย็นๆแล้วออกมาเอากินหน่อย
ครับ
โอ้โฮ
ครับ
ชื่นฉ่ำหัวใจเหลือเกิน
ถ้าผมซื้อมาผมไม่แบ่งนะครับสาเหตุที่ไม่แบ่งทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าแพง
<chuckles> ถูกต้อง ช่วงนี้ก็ต้องรับแบบนี้ไปก่อน
<laughs> ครับ
เพราะว่าหน้าร้อนเกษตรกรก็จะปลูกอะไรค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่ถนัดที่จะปลูกองุ่น คราวนี้จะชวนมาปลูกแคนตาลูปกันบ้างค่ะ แคนตาลูปที่ว่านี้เขาบอกปลูกแบบหยดน้ำ ประหยัดน้ำด้วย
ครับ
ที่สำคัญสร้างรายได้นับแสนบาทเลยค่ะ นี่คือพื้นที่นาข้าวพื้นที่นาของชาวตำบลหนองพลวงนะคะ ที่อำเภอปะทายที่จังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ถูกเปลี่ยนเป็นไร่แคนตาลูปแทนการทำนาไปแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยค่ะ เพราะว่าแคนตาลูปกำลังให้ผลผลิตคุณภาพดีและลูกเนี่ยใหญ่เลยทีเดียวนะคะ แคนตาลูปถือว่าเป็นพืชอายุสั้นที่ชาวนาปลูกในระบบน้ำหยด เพราะว่าใช้น้ำน้อยและได้ผลผลิตที่คุ้มค่าต่อการลงทุนทำให้ชาวนาหลายคนในตำบลหนองพลวง เริ่มให้ความสนใจปลูกกันมากขึ้นค่ะ ปลูกแล้วไม่นานก็สามารถเก็บผลผลิตขายและมีรายได้ดีด้วยค่ะ
ทำนา
ใช้เวลาปลูกนานไหมเนี่ย
2 เดือนค่ะ 60 วัน ไม่เกิน 65 วัน ถ้าเราปลูกรุ่นหนึ่งอะรุ่นอันนี้บ่รู้ค่ะ เพราะว่าแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นนี่รุ่นหนึ่งก็เฮ็ดประมาณ80ไอ้8,000ต้นนี่อยู่ประมาณแสน 140,000 150,000นี่อยู่ประมาณ150,000 80 8,000ต้นนี่อยู่ประมาณ150,000 160,000นี่แหละค่ะรายได้
นี่ค่ะซึ่งแคนตาลูปจากไร่ในตำบลหนองพลวงอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้ขายส่งกิโลกรัมละ 17-20 บาทนะคะ เป็นที่นิยมอย่างมากเพราะว่ารสชาติหวานกลิ่นหอม เกษตรกรบางคนบอกว่าหน้าแล้งนี้ลงทุนแล้วไม่เสียเปล่า เพราะว่าได้กำเงินแสนไว้ในมือด้วยค่ะ
นะครับวันนี้แหมมีผลไม้อร่อยอร่อยน่ากินทั้งนั้นนะครับสำหรับที่สร้างรายได้ดีหน้าแล้งไปดูอีกประเภทหนึ่งรายได้ดีหน้าแล้งเช่นเดียวกันเขาบอกว่าหน้าแล้งเนี่ยดูแล้วเป็นอาชีพที่เขาขายอยู่ริมถนนครับเฉาะลูกตาลสดขายคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าที่อ่างทองเนี่ยเขามีรายได้เดือนหนึ่งนับแสนบาทเช่นกันนะครับชาวบ้านหลายคนครับช่วยกันเฉาะผลตาลนำลูกตาลอ่อนที่อยู่ข้างในนี่แหละครับใส่ถุงขายอยู่ริมถนนทางเข้าวัดขุนอินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับชาวบ้านบางคนบอกว่ามีอาชีพทำนาเป็นหลักครับแต่ช่วงหน้าแล้งขาดแคลนน้ำจึงชักชวนกันไปเหมาซื้อต้นตาลตามทุ่งเก็บลูกตาลมาเฉาะเอาลูกอ่อนข้างในขายดีต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูร้อนมีรายได้วันละหลายพันบาทครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปเหมาเขามาแต่ละดงปีต่อปีครับ
ค่ะ
และ
ราคาเหมายังไงนะคะพี่
ก็ต้นละ100 บาท
ค่ะ
ครับต้นละ100 บาทแล้วก็ แบบไอ้ที่เขาตามไร่คะนาเงี้ยเขาไม่มีคนขึ้นเราก็ไปเหมาเขาไว้
แล้วเราขึ้นเองหรือ
ครับเราขึ้นเองครับ
เราเอาลูกน้องเอาอะไรไปขึ้นเองค่ะแล้ววันหนึ่งประมาณกี่ลูกอะคะพี่ที่เราเฉาะ
ครับ วันหนึ่งก็ขายวันละ100 200 ถุงได้ครับ
อืมแล้วจะมีออเดอร์สั่งตลอดเลยไหมคะ
ครับ สั่งทุกวันเลย
ค่ะแล้วเราขายถุงเท่าไหร่อะคะ
ถุงละ60 บาทครับ
นอกจากเนื้อลูกตาลสดแล้วนะครับที่นี่ยังมีน้ำตาลสดน้ำตาลปึกและขนมตาลขายอีกด้วยนะครับชาวบ้านยืนยันว่านี่เป็นอาชีพเสริมที่สร้างรายได้ดีกว่าการเสี่ยงทำนาในช่วงหน้าแล้งเพราะแต่ละวัน ลูกตาลสดและตาลแปรรูปต่างๆเนี่ยเขาขายได้วันละประมาณ 4-5,000 บาท ถ้าหยิบเครื่องคิดเลขมากดคุณผู้ชมคุณกนกนวลครับ
ค่ะ
เดือนหนึ่งก็กว่า 100,000 บาทครับโอ้โห
นี่ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยววันหยุดว่างๆเสาร์อาทิตย์เราสองคนไปแอบเอาฝีมือจากพี่เขาได้ไหม
ครับ ไปอ่างทองครับ ไปทำอะไรรู้ไหมครับ
นี่ เดือนละแสนเลยรายได้แบบผู้บริหารเลยนะ
ไปฝึกเฉาะตาลกันดีกว่าครับ
ค่ะนี่แหละค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่มาแนะนำคุณผู้ชมกันแต่ว่าถ้าเกิดใครเนี่ยรายได้น้อยสตุ้งสตังค์ไม่ค่อยมีจะเชิญชวนไปที่จังหวัดสุรินทร์กันค่ะแต่ว่ามีข้อแม้พกเงินไปแค่35
ครับ
บาทเท่านั้นเพราะว่าจะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เรียกว่าอิ่มแล้วอิ่มอีกก็แค่35 บาทเท่านั้นค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวบ้านตาแอ๊กนะคะที่ตำบลบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ต้องไปพบเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระตั้งอยู่บ้านเลขที่ 139/1 ร้านนี้ชื่อดังเลยค่ะแล้วก็เป็นขวัญใจของคนจนในละแวกนั้นอย่างเจ้าของร้านนะคะนางสาวพรชิตาย่านเพิ่มหรือว่าน้องเมย์เจ้าของไอเดียขายก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่กินได้ไม่อั้นอิ่มละ35 บาทเล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังบอกว่าแรกเริ่มเดิมทีอยากทำร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระร้านเล็กๆเพื่อให้คนในชุมชนได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระที่มีรสชาติอร่อยและราคาถูกเนื่องจากว่าคนในชุมชนส่วนมากก็เป็นเกษตรกรค่ะจึงมีแนวคิดทำร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแบบบุฟเฟ่ขึ้นมาโดยมีบริการทั้งผักมะระสดและถั่วงอกให้ลูกค้าเลือกตักรับประทานได้ตามสบายและที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือ นี่ค่ะขาไก่ตุ๋นก็มีเหมือนกันนำมาวางไว้เลยตักกันเองแบบไม่อั้นด้วยไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ
ครับ
เนี่ยค่ะ ตักได้ไม่อั้นค่ะ
ข้อไก่นะคะ ตักได้ไม่อั้นแบบนี้เลยนะ
ค่ะ
อิ่มละ35 บาทไม่แพงนะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ
ค่ะ
นานได้ยังคะเปิดร้านมากี่
เปิดร้านมา3 เดือนกว่าก็รายได้ก็ ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทค่ะต่อวัน
ตรงนี้ก็คือพิเศษข้อไก่ค่ะ ใส่ได้ไม่อั้นเลย กินจนพุงกาง <laughs> ส่วนมากเด็กวัยรุ่นเขาจะชอบกันนะคะ ร้านจะปิดอยู่ที่ สองทุ่มครึ่งค่ะ
อิ่มละ35 บาทใช่ไหมคะ
อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยค่ะ
อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยอิ่ม35 บาทนี่ถึงพรุ่งนี้เลย
<laughs> ค่ะ
นี่อิ่มถึงพรุ่งนี้เลยอะนานๆทีจะได้ยินคุณผู้ชมพบพูดกันมาแบบนี้นะคนที่ไปรับประทานจริงๆเพราะว่าจ่ายไป35
ครับ
บาทเลือกกินได้หมดเลยทั้งมะระสดถั่วงอกหรือว่าผักต่างๆมีหมดที่สำคัญคือข้อไก่ตุ๋นเจ้าของร้านเขาวางเอาไว้แบบนี้เลยค่ะไม่อิ่มก็มาตักอีกตักอีกจนกว่าจะอิ่มนะคะสำหรับคุณผู้ชมถ้าเกิดสนใจร้านนี้อยากจะไปชิมอยากจะไปลิ้มลองไปได้เลยนะคะชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่น้องเมย์ตั้งอยู่ริมถนนสังขะช่องจอมหาง่ายค่ะร้านนี้แล้วก็สไตล์ร้านถูกตกแต่งให้ร่มรื่นด้วยต้นไม้แบบชนบทแต่ต้องบอกว่าคุณภาพก๋วยเตี๋ยวไม่ชนบทนะคะผู้ที่สนใจสามารถเดินทางไปชิมกันได้ร้านเขาจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 2 ทุ่มค่ะ
ครับเอ้า ไปต่อกันอีกที่ครับเรื่องของของกินอร่อยราคาถูกเนี่ยคุณผู้ชมแนะนำมาเราไม่พลาดมาบอกต่อแน่นอนครับที่พะเยาครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ครับที่พะเยาเนี่ยก็คิดเป็นหัวนะครับหัวละ59
ค่ะ ค่ะ
บาทครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับร้านที่เห็นอยู่นี้นะครับ คุณผู้ชมหลายท่านบางส่วนเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยไม่ได้แจกฟรีนะครับแต่ว่าบรรยากาศแน่นๆเนี่ยก็แจกฟรีเพราะว่าเขาจัดแบบบุฟเฟ่ครับก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ร้านครัวคุณแหม่มอยู่ที่บริเวณถนนชายกว้านริมกว้านพะเยานะครับตำบลเวียงอำเภอเมืองพะเยานะครับลูกค้าก็จะแน่นทุกวันครับคุณสิริพรเพิ่งสุขเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่าก่อนหน้านี้ทางร้านเนี่ยขายบุฟเฟ่ข้าวแกงและอาหารตามสั่งแต่ขายได้บางช่วงเวลาเท่านั้นนะครับจึงตัดสินใจทำเป็นบุฟเฟ่เส้นหรือก๋วยเตี๋ยวแทนนะครับก็ปรากฏว่ามีกระแสตอบรับจากลูกค้าจำนวนมากนะครับเพราะคิดเป็นรายหัวหัวละ59
ค่ะ
บาทหรือว่าอิ่มละ59 บาทต่อ1คนเลยครับเครื่องเคียงคุณผู้ชมคุณกนกนวลไม่ต่างจากก๋วยเตี๋ยวไก่ที่สุรินทร์นะครับดูเครื่องเคียงสิครับมากนะครับเขาบอกมีมากกว่า10รายการเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกกินนะครับที่สำคัญปรุงได้ด้วยตนเองเลือกสรรวัตถุดิบกินได้อย่างเต็มที่ครับไปฟังเสียงกันหน่อยครับ
ค่ะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ ก็คือเติมเครื่องเอง แต่จะมีน้ำซุปให้เลือก สามน้ำซุปอย่างค่ะแล้วเครื่องปรุงก็คือเลือกใส่เองได้เลยทั้งหมูทั้งไก่อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจับใส่เองได้เลย มีของหวานมีไอติมให้อะค่ะ
ใส่ได้เต็มที่
ใส่ได้เต็มที่
หัวละเท่าไหร่
ค่ะ หัวละ59 บาทค่ะ ฟรีขนมหวานไอติมเนาะ
เคล็ดลับหนึ่งนะครับบอกว่าเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวที่ทางร้านเนี่ยเขาบอกว่าทำสดแบบวันต่อวันนะครับและหัวใจสำคัญคือลูกค้าเนี่ยต้องได้รับประทานของดีมีคุณภาพทั้งไก่หมูลูกชิ้นปลาเส้นปลาและไข่ต้มส่วนผู้ที่สนใจเดินทางไปได้นะครับเพราะทางร้านเนี่ยเขาบอกไม่ได้จำกัดเวลากินได้เท่าไหร่ก็ได้ไม่จับเวลา
คืออิ่มถึงพรุ่งนี้เหมือนกันเลยร้านนี้
ครับ เสียดายจังเลยคุณกนกนวลครับแต่ละร้านเนี่ยร้านแรกอยู่ที่สุรินทร์ร้าน 2อยู่ที่พะเยา
ค่ะ ถูกต้อง ไกลทั้งนั้นเลยอะ
ไกลเราทั้งนั้นเลยนะครับอยากให้มาอยู่แถวสมุทรปราการ
ใช่ค่ะ กรุงเทพบ้าง
บางนาแบบนี้ครับใกล้เราหน่อยนะ
อ้อ นี่แหละค่ะแต่คุณผู้ชมถ้าเกิดอยู่ใกล้ที่ไหนไปชิมกันได้แล้วส่งมาบอกเรากันได้นะว่ารสชาติเป็นอย่างไรกันบ้างหรือว่ามีร้านไหนแนะนำกันอีกก็ส่งมาบอกเรากันได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามเป็นปากเป็นเสียงกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ